Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาวเกมซัมเมอร์ทุกคนด้วยนะครับผมกับผมนาย Pop Xman ตอนนี้ผมก็อยู่ในเกม Jurassic World the Game ว้าว ผมก็ได้การ์ดแน่ๆ <laughs> แต่เช้าเลยนะครับต้องเป็นการ์ดทองสองใบอย่างแน่นอนนะครับจากลีกนะครับ <laughs> ไปดูกันสิว่าวันนี้ผมจะได้การ์ดทองคือตัวอะไรกันแน่แล้วจะเก่งกาจดุเดือดไหมก็ยังไม่รู้ <laughs> เออขอจะได้ตัวซ้ำเอ้ยตัวซ้ำก็ดีนะเอาเพราะว่าจะเอาไปทำไฮบริดได้นะอืมตัวอะไรก็แล้วแต่อะแล้วเพื่อนๆได้การ์ดอะไรกันบ้างก็คอมเมนต์กันได้นะครับ กดเลย โอ้โหได้นกอย่างแน่นอนนะครับแต่ว่าเฮ้ยนกบินท่านี้น่าจะเป็นเอ่อถ้าไม่ไดโมไดโพไดโพโมดอน <laughs> เออไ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 อตัวฟันเยอะๆแล้วก็ไม่ก็เนี่ยก็นกหน้าเหลืองนะผมเดาเลยนะน่าจะเป็นสองตัวนี้นะครับโอ้ยเพลาโดดอน <laughs> ปากกันว่าไม่ใช่ปีกโอเคได้มาสองใบเลยนะอืมทีนี้ก็จะ level max สักทีนะครับจริงๆผมก็ตีปลดล็อกได้แล้วนะแต่ว่าผมก็ก็ยังไม่เปิดไง <laughs> ก็เป็นคนประมาณนี้เข้าใจไหม <laughs> ก็ยังไม่อยากตีอ่ะเรื่องของเรื่องก็มีแค่นี้นะครับอืมไปไปดูกันนะว่าผมได้ อีโวอะไรไปบ้าง <laughs> เอ้ยพี่เขียวเราก็ยังไม่สำเร็จเลยปะโถเอ้ยกิ้งก่าน้ำอ่ะยังเหลืออีกตัวเหรอเพลาโรดอนเหมือนกันนะครับอืมอุตส่าห์ทำไว้แล้วไม่คิดเลยว่า จี เอ็ม จะแจกให้ฉันอย่างนี้ <laughs> เอาไปดูกันทีนี้มีกี่ตัวแล้ววะเฮ้ยขาดสองตัวพอดีเลยอะเจ๋วแจม <laughs> โอเคเฮ้ยแต่ถ้าจำไม่ผิดน่าจะซื้อมาตัวหนึ่งแล้วนะซื้อมาตัวหนึ่งเปล่าวะ <laughs> ปักซื้อมาตัวหนึ่งแล้วอ่ะยังฟักอยู่นะครับอืมเอาตัวนี้ออกมาก่อนจากลีกที่แล้วนะครับผมก็ได้มาแล้วพ่อรูปหล่อนะครับเออเมกาโลซอรัสนะครับชึบตั้งตรงไหนดีวะตั้งตรงไหนดีฟ้าตรงนี้ดีฟ้าเอาแอบสายตาคนไว้หน่อย <laughs> อัสซะเรียบร้อยวู้ฮู้เมกาโลซอรัสนะครับ พี่แกก็หน้าตาดูดีเหมือนกัน <laughs> เลี้ยงอาหารเลยดีฟ่าไหนๆก็ไหนๆนะโอ้ยเจ็ดร้อยพลังโจมตีสองร้อยถ้าได้อีกตัวก็ดีอะดิ <laughs> ได้มาตัวเดียวเองอ่ะโธ่เอ้ยมันยังไม่ปลดล็อกนะครับปึ๊บเก็บของเป็นว่าเล่นไปก่อนโอเค <laughs> อ่ะเปิดการ์ดซะหน่อยนะครับชึบชึบชึบโอ้ได้แบงค์นึงบ้างสิโอ้โหอุตส่าห์เสียค่าโง่โดนไป สองพันหกร้อย นะครับ <laughs> อ่ะขอดูโฆษณาสักทีหนึ่งก็แล้วกันนะครับเออเพื่อ เจ ดับเบิลยู นะครับชึบแล้วการ์ดก็มาเป็นของผมแล้วนะครับเปิดชึบชึบอะชึบอะเอ้ย <laughs> ได้ เจ ดับเบิลยู เนี่ยดีที่สุด <laughs> อ่าผมก็ขาดอยู่อีกแค่ ไม่กี่พันแล้วนะ อย่างน้อยๆก็ห้าพัน <laughs> อ่ะขอเก็บเงินหน่อยแล้วกันไหนๆกับผมเพิ่งเข้ามาเลยนะ ไม่ได้เลยเงินทองเป็นสิ่งสำคัญ <laughs> อาซาเก็บอย่างรวดเร็ว แล้วก็อาชืบโอ้โห ไม่ได้ขอบนอกว่ะ <laughs> ไม่ได้ขอบนอกนุ่มใน <laughs> นั่นมันกรอบนอกนุ่มในไปด้วยพูดไปเรื่อย <laughs> เก็บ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 เพื่อความไวนะชึบโอ้โหได้เป็นแสนเลยได้เป็นล้านนะไม่ใช่ได้เป็นแสนนะชึบชึบชึบแล้วก็หมดไปแล้วเป็นล้านนะครับ <laughs> อ่ะอะไรผ่านอีกอะ ก็วันนี้ก็เป็นวันอังคารนะครับ ก็เล่นง่ายๆสบายๆไปก่อน เฮ้ยแบงค์แลกการ์ดจัดไปจัดไปเลย โอเคสามสิบสามแบงค์ไม่รู้คุ้มหรือเปล่าแต่กูก็แลกไปแล้ว <laughs> อุ้ยอาหารสิบเอ็ดล้านแลกยี่สิบแปดล้านไม่คุ้มเลยนะครับ อย่าไปแลกนะครับ อันนี้เฮ้ยแลกเลยไม่ได้ เจ ดับเบิลยู ต้องมาก่อน <laughs> เอาแล้วขาดแค่เจ็ดพันเอง ไม่เท่าไหร่แล้วเว้ยไม่เท่าไหร่แล้วทีเล็กแลกเงินไม่คุ้มแน่นอนเฮ้ยสามสิบสามแบงค์แลกแม่งให้หมด <laughs> อ่ะหมดไปหกสิบหกแบงค์แล้วว่ะโอ้โหอะไรวะเนี่ยกู <laughs> มึงอย่าได้แบงค์มาหยกๆนะครับอืมไม่ได้เลยนักเทรดที่แท้จริงต้องคือเราเท่านั้นเฮ้ยเดี๋ยวไปแลกนี่ก่อนดีกว่า ผมก็พาทุกคนเล่นไปเรื่อยเปื่อยแล้วเนี่ย <laughs> อ่ะกดการ์ดหน่อยนะครับจึ๊ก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 ของฮีโคนะครับอืมเฮ้ยได้ของดีด้วยแจ๋วตีทะลุเกาะนะครับเจาะเกาะเจาะเกาะแม่ฮีโคให้ของดีเลย <laughs> เออให้มันได้อย่างงี้สิลูกรักของพ่อโอเคอันนาเพิ่ม damage แบบหมู่นะครับอืม <laughs> พอดีฝ่าเปิดแค่สองอันพอเอ้าผ่านซะงั้นน่ะได้สาม mod ได้ไงวะยังงงอยู่นะครับ ไป ไปตีกันดีฟ่าไหนๆก็ไหนๆนะว่าวันนี้มีปลดล็อกสไปโนซอรัสนะครับ gen สองนะครับอืมเฮ้ยวันนี้ผมยัง ไม่ได้แบบว่าเข้ายานไป เข้ายานอวกาศไม่ใช่ อ่าข้อมูลของ Jurassic World เนี่ยครับว่าว่าลีกหน้าจะมีตัวอะไรหรือ ข่าวสารนะพูดง่าย <laughs> โอ้ยเช้าๆไม่รู้หัวสมองไม่แล่นเลย <laughs> คือผมเพิ่งตื่นนะครับเออโอเคไหนดูซิดูเดือดแค่ไหนป๊าดความเดือดไม่มี <laughs> มันเดือดแล้วไม่ใช่ว่ามันไม่เดือดนะครับอืม อ้าว แสดงว่าเกมมันบั๊กนะครับเมื่อวานนี้มันมีขึ้นอาหารสองอันเลยนะครับอืมแสดงว่ามันบั๊กนะครับก็จะมีการ์ดทอง <laughs> เฮ้ยปลดล็อกสไปโนก่อนดีกว่าเช้าๆนี้นะ ไหนๆก็ไหนๆนะเอเวอรี่นะอืม อันนี้มีแต่สัตว์โลกล้านปีว่ะการมาท้ากันของสัตว์โลกล้านปีเอาไว้บ่ายๆดีกว่านะเออแล้วก็ปะอันนี้กันดีกว่า ตื่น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  ตื่นตื่นแต่เราต้องมี damage หน่อยนะถ้าเราไม่มี damage สงสัยจะล้มยากนะครับจึ๊บโอ้โหเหลือร้อยฟอฟ้าเองชอบไหมชอบไหม <laughs> อ่ะเอาไปก่อน อือหือแต่เลือดเรามันก็เยอะมากๆนะครับอืมมันต้องโจมตีสามทีผมต้องโจมตีมันถึงสี่ทีนะมันถึงจะล้มนะครับ เอ่อป้องกันไว้ก่อนไหม <laughs> ตึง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 มาเลยเจนสอง ชิบหายแล้ว แต่ก็ไม่กลัวถ้ามันโจมตีสี่ผมก็ไม่ตายนะอ่ะป้องกัน <laughs> นึกว่าจะเก็บเอาไว้มาเถอะเอ้ยมาเลยนี่ซุปเปอร์ซอรัสนะเว้ย มันเก็บไว้อย่างเดียวเลยมันคิดอะไรของมันวะเนี่ยผมว่ามันป้องอ่าป้องกันหนึ่ง <laughs> เอาเซ มันมีสี่นะครับนะกล้าใส่ไหมล่ะบักทีเฮก ทีเฮกทีเฮกโจมตีสามนะครับเก็บไว้หนึ่งอีกรู้มากจัดจัดไอ้คนพวกนี้ เก็บไว้หนึ่งมันก็จะมีห้านะผมจะป้องกันหนึ่งสองสาม แล้วก็เก็บไว้หนึ่งเหมือนกันมา เอาเซ ทีนี้แหละนายตายแน่ <laughs> มาเลยบักทีเหล็ก โจมตีหนึ่งอีกแล้ว มันมีสามเรามีห้าล้มไม่ได้นะครับ อืมป้องกันหนึ่งสองสาม กลัวมันเก็บไว้ข้างหลังว่ะสี่ห้าอ่ะ ป้องกันหมดเลย <laughs> ป้องกันหมดเลยดูสิอ่ะมันมีหกเป็นไงผมนึกไว้แล้ว <laughs> จากการคำนวณมันต้องโจมตีหกอย่างแน่นอนอ้าวโจมตีห้า ดูเดือดมันมีหนึ่งนะครับผมจะป้องกันหนึ่งสองสามแล้วเก็บไว้หนึ่งเอาใหม่ <laughs> ปัดสแต็กใหม่อ๋อมันมีห้าอ๋อก็ยังล้มฉันไม่ได้มาเลยโจมตีห้าอดใจไม่ไหว <laughs> อดใจไม่ไหวต้องโจมทีนี้แหละมึงตายหืมฉันมีต้องห้าเนี่ยหนึ่งสองสามเห็นไหมผมโจมตีสามมันไม่ตายจริงๆด้วยเห็นไหมครับห้าร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับต้องโจมตียันสี่นะมันถึงจะตายแต่ผมมีห้าตายซะอย่าอยู่เลย เฮ้ย ตามเรียบร้อยฮู้ให้มันรู้จักสมั่งนี่มันซุปเปอร์ซอรัสนะเฟ้ยฮ่า ฮ่ายกแรกก็ผ่านไปไวเหมือนโกหก <laughs> โอ้ยกสองหนักกว่าเดิมครับพี่เอกทีนี้ อืม แต่ผมไม่กลัวเลยใช่ไหมผมมีตัวนี้อยู่ผมก็เลยไม่กลัวเลยนะครับแล้วก็เอา ตัวนี้ไปสักตัวหนึ่ง <laughs> damage ไม่มีเลยว่ะกี่ยกวะสี่ยกใช่ไหมนี่ยกสองนะครับอืมมา ลุยดีไหม ไม่ได้ว่ะต้องขั้นต้องขั้นเวลาต้องมีตัวขั้นเวลานะอ่ะไปลุย <laughs> มาเลยไอ้พวกเลือดเจ็ดร้อย <laughs> เอ่อโจมตีสองเราไม่ตายอยู่แล้วอ่ะเก็บไว้หนึ่งก่อนนี่ <laughs> ตัวนี้มาเก็บ stack อย่างเดียวไม่ใช่อะไรนะครับ อันน่าไม่โจมตีไม่โจมตี ตาหน้ามึงก็มีแค่สี่ถ้าเกิดว่าเก็บเอาไว้สี่สองฉันไม่ตาย อ่ะโอ้ไม่เก็บไว้ไว้ป้องกันนะ <laughs> กลับมาหาฉันเถอะพ่อรูปหล่อยังไงนายก็อยู่ข้างฉันดีฟ้าโจมตีสองโอเคยังอยู่ <laughs> ตาหน้ามันมีสามนะครับอืม มันมีสามผมก็จะป้องกันหนึ่งป้องกันสองแล้วเก็บไว้สอง <laughs> เอาเซ่ กล้าบะระ <laughs> ไม่โจมตีว่ะ ไม่โจมตีก็เสร็จเราสิครับอย่างงี้ เพราะ stack เต็มแล้ว <laughs> สเต็ปสไตล์เต็มแล้วเอาเข้าหนึ่งก็ยังดีนะโอ้โหไม่สะเทือนเลยเจ็ดสิบหกเอง <laughs> เอ้ยตายแล้วมันมีหกเนี่ยเล็บยาวทนไม่ลงแกยอมแพ้โจมตีหกเนี่ยตายแล้วผม เดือดจัดๆเลยเมกาโลนี่มันโหดเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โหแค่ร้อยแปดสิบเจ็ดเองว่ะนี่ขนาดเอา damage มาเยอะแล้วนะเนี่ย หนึ่งสองสามอ่ายังพอโค่นได้ป้องกันหนึ่งนะครับตาหน้ามันจะมีสี่นะ โอ้โหสามร้อยเลยเหรอ ป้องกันหนึ่ง ป้องกันสอง อืมอยู่ละ อยู่แล้วล่ะอยู่แล้วล่ะ <laughs> มันต้องอยู่แล้วอะไม่นะตายซะโอเค โอ้มีสองร้อยเอง สองร้อยยี่สิบเจ็ดนะครับจริงๆป้องกันหนึ่งก็อยู่แล้วปะโถเอ้ยไปป้องกันทั้งสอง <laughs> อย่าไปกลัวมันไอหัวโตเนี่ยทำอะไรเราไม่ได้หรอก มันมีสี่โอ้ผมโจมตีไม่ถึงแปดร้อยนะเนี่ย อืม ทำยังไงดีวะ <laughs> ป้องกันหนึ่งป้องกันสองป้องกันสามป้องกันสี่ป้องกัน ห้า ป้องกันห้าป้องกันหก เหลือไว้หนึ่งมา <laughs> เอาเซ่แกจะทำยังไงล่ะ <laughs> มีหกนะครับอืมผมป้องกันเยอะเกินไป อ้าวเสร็จเราทีนี้มันเหลือหนึ่ง <laughs> เอาสิ ใจเย็นได้เปรียบไปเยอะนะครับตายซะอย่าอยู่เลยชินโนจัดการมัน มันชื่อชินโนป่ะน่าจะชื่อชินโนนะ โอเคเรียบร้อย <laughs> วู้ชนะแล้ว คอยาวสองยกแล้วเว้ย <laughs> อ่าสไปโนต้องเป็นของผมนะครับจริงๆผมปลดล็อกไปแล้วแต่ว่าสิ่งที่ตามมานี้มันโคตรยั่วน้ำลายนะครับ มีแบงค์สองร้อยนะครับนี่ อัตราได้ห้าสิบนะต้องเข้าใจนะอาจจะไม่ได้นะครับใบแรกนะ ใบที่สองอัตราได้ก็ห้าสิบนะครับอาจจะไม่ได้ก็ได้ แต่อันที่สามนี่ก็อาจจะไม่ได้ก็ได้ <laughs> แต่ในสามใบมันต้องได้ใบหนึ่งแน่ๆนะครับสองร้อยแบงค์นะครับอืมแน่นอนคงไม่โชคร้ายขนาดนั้นนะครับไป ต่อดีกว่าโอ้โหกินเนื้อสามตัวเลยทีนี้ <laughs> แต่ฉันก็ไม่กลัวหรอกเพราะฉันรู้อยู่แล้วว่าสถานการณ์มันจะต้องเป็นอย่างนี้ เอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะครับแล้วก็เอาตัว อืมสามร้อยสามสิบแปดเลยเหรอ ตัวสุดท้ายนี่น่ากลัวสุดๆเลย <laughs> พูดได้เลยว่าตัวสุดท้ายนี่น่ากลัวสุดๆเลย เอาตัวนี้เก็บไปก่อนนะครับ เอาตัวนี้ดีกว่า เอาตัวนี้แหละ เอาตัวนี้ แล้วก็เอาตัวนี้นะครับ ไปลุย <laughs> เหลือร้อยฝ่าฝ่า <laughs> มีร้อยฝ่าฝ่าไม่ใช่เหลือร้อยฝ่าฝ่านะ สามร้อยเลยเหรอ เปลี่ยนมาเป็นห้ายังไม่ตาย โอเค ตัวกลางนี่โทดอนป่ะ โทดอนนะโอ้โห โหดว่ะ <laughs> เรียกได้ว่าโหดว่ะ โอเค มีสี่ก็ยังล้มผมไม่ได้อะทำงี้นะครับ เฮ้ย ถ้ามันเปลี่ยนตัวมาเราเน่าเลยนะ <laughs> แล้วมันเปลี่ยนตัวมาโจมตีสองอ๋อไม่เน่าเพราะเราป้องกันหนึ่งไว้นะครับ อืม ยิบหายแล้วมันไม่ทำอะไรเลยอ่ะ การที่มันไม่ทำอะไรเลยนี่เล่นยากนะครับ ผมก็จะ ทำอย่างนี้นะครับ แล้วก็ป้องกันหนึ่งอ่าเผื่อรอด <laughs> แค่แค่เผื่อรอดอ่ะ เอาสิ มันมีสี่นะครับ ผมยังรอดอยู่นะเนี่ย ถ้ามันโจมตีนะครับ สองสี่หกไม่เท่าไหร่นะครับ เฮ้ย มันไม่ทำอะไรเลยว่ะ อะไรวะเนี่ย นี่มันคืออะไร ฮะ เอ็ดดาโพซอรัส ฉันไม่ได้แกเลย ฉันยิงโมโห โดนไปซะ ตาม เรียบร้อยเกือบตายเนี่ย เลือดลดไปครึ่งอ่ะ มาเลย มีเจ็ดนะครับ ผมไปแน่นอน เปลี่ยนตัวว่ะ เหลือหกนะครับ อุ้ยโจมตีหกเลยอะไปแล้วนะครับ ตาบเรียบร้อยแต่เลือดมันน้อยว่ะ ไม่เท่าไหร่นะครับตัวนี้ อืมเราก็เลือกแข่งมาซะเหลือเกิน โจมตีหนึ่งนะครับ โจมตีสอง โจมตีสามผมต้องโจมตียันสามเลยนะ แต่ว่าจัดการมัน แองกิโลซอรัส อย่ายอมแพ้ ฟาดหางก็ให้ตาม เรียบร้อย <laughs> โหโทดอนนี่แหละก็ปัญหาเหมือนกันนะครับสี่ร้อยห้าเนี่ย มันมีสี่นะครับ ไม่โจมตีว่ะแจ๋ว ตายแน่ถ้ามึงไม่โจมตี จัดการมันแองกิโลเอาที่ อุ้ย เกือบตายอุ้ยเลือดลดไปครึ่งหนึ่งนะครับ มันมีหกแล้วว่ะทีนี้มันใส่เต็มเหนียวแน่นอนนะครับ อืม โจมตีหกโอเค stack มันหมดนะครับ อืม มันเป็นไปตามแผนของเรา <laughs> ต้องให้ถึงมือเอสบอนโต ตายซะเถอะอย่าอยู่เลย แล้วก็ป้องกันหนึ่งป้องกันสองไหวไหม ไม่ไหววะป้องกันสามนะครับ แล้วก็เก็บไว้สามโอเค ทีนี้ก็ชนะแล้วนะครับมงมัน โอ้ไม่มงไว้ฟาดห่างเว้ยโอเค มา ตัวนี้ไม่อันตรายแล้วนะครับ เพราะว่า damage น้อยนะครับ มาเลย ไม่โจมตีด้วยอ่ะ ไม่โจมตีก็ไม่ทันแล้วนะ จัดการมัน เอ็ดมอนโตซอรัส กระแทกหน้ามัน ไม่นะ โอ้ไม่กระแทกนะครับฟาดห่างสองทีตาย <laughs> แหมยิ่งเจ็บใจไม่ได้จากลีกอยู่นะครับ เรียบร้อยอู้หู อ่าแล้วก็ผ่านไปนะครับยกที่สามยิ่งเจ็บใจอยู่ยิ่งไม่ได้มันนะครับ <laughs> มันเหมือนตามมันหลอกหลอนกูอะ <laughs> อีดาโพซอรัสนะครับผมไม่ได้มันนะมายกสุดท้ายดีกว่านะครับ <laughs> แข่งแข่งทั้งนั้นเลยยกสุดท้ายแต่ก็ไม่เท่าไหร่นะเพราะว่าขุมพลังผมมันพร้อมแล้วตอนนี้ <laughs> ตายซะเถอะอย่าอยู่เลย <laughs> มาเลย อื้อหือตัวนี้ขอไม่มากเลยเก็บ stack ให้ได้นะลูก ก็ สองร้อยยี่สิบเจ็ดอ่ะป้องกันหนึ่งไว้ก่อนนะ <laughs> แกมีสองทำอะไรฉันไม่ได้หรอก แกก็มี damage แค่นี้ไอหัวโต <laughs> หัวมันโตมากเลยว่ะไดโนเสาร์ตัวนี้ นี่ตะกี้มันได้ทำอะไรไหมมันไม่ได้ทำอะไรนะครับผมก็จะ เอ่อมันมีสี่โอ้มีสี่ก็ยังล้มผมไม่ได้นะครับ โอเคมันป้องกันสองว่าก็นึกว่ามันจะเก็บเอาไว้นะครับ <laughs> มันเลย กล้าใส่ไหมล่ะใจไม่แน่พอนี่ ชิบหายแล้วผมว่าต้องทำอย่างนี้นะครับโอ้ยรู้อย่างนี้ป้องกันก็ดีอ่ะ มันมีเสียงชิบหายแล้ว โดนมันโค่นแน่ๆนะครับ โจมตีสี่ผมไปแล้วนะครับอืมตามเรียบร้อย <laughs> แต่ผมก็มีเจ็ดละไม่เท่าไหร่นะครับอืม <laughs> แกบักบีบบังคับให้ฉันต้องใช้ไฮบริด ฉันไม่อยากใช้เลย แต่ฉันก็ต้องใช้ โอ้ต้องโจมตีสี่เลยเหรอ แล้วเก็บไว้เพื่อนสามนะครับจะพอหรือเปล่า damage <laughs> เฮ้ยป้องกันสามก็ได้ว่ะลืมไปเลยนะเนี่ย ตาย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 ปาดลืม <laughs> ลืมเลยนะเนี่ยโอ้โหตาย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 ไม่งั้น stack ก็จะเต็มนะครับเอาโจมโจมตีสี่นะครับ ตับ มันมีแต่กินเนื้อที่โคตรโหดเลยนะเนี่ย เวทนี่เลเวลยังน้อยนะถ้าเลเวลเยอะจะขนาดไหนนะครับ นี่แต่เลือดมันน้อยว่ะ <laughs> โจมตีหนึ่งโจมตีสองนะครับแล้วก็ตัวนี้โอ้ยสอง สองสองห้า อ่ะแค่นี้ก็พอ <laughs> โอเคตายไม่นะเต็มที่ก็เพิ่มมาสี่ร้อยไม่ถึงนะสามร้อยฝ่าๆนะครับอืมมาเลย โอ้ยห่างชั้นกันเยอะ <laughs> อืมตั้งแต่ได้กินพืชตัวนี้มาไม่ธรรมดาจริงๆ <laughs> ตายซะอย่าอยู่เลยเก็บไว้ท่าไหนก็เอาชนะฉันไม่ได้หรอกตายซะเหอะ แวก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  งาม <laughs> โหจิกไม่เลี้ยงเลยอ่ะไม่ชอบเลยตรงที่หัวมันเขียวเนี่ย <laughs> ทีแรกโมเดลร่างสาบสวยฝ่านะอืมแต่ว่าด้วยความโหดไง นี่มันเป็นพลังใส่ใบไง <laughs> หน้าก็เลยเขียว <laughs> เออกินใบไม้เข้าไปเยอะนะครับพลังใส่ใบไงหน้าก็เลยเขียวนะครับอ่ะได้แล้วสไปโนซอรัสวู้ฮู้บาสโอ้โหมาถึงก็แบงค์เลยอ่ะคิดดู แบงค์เลยเพื่อนทุกคน โอ้โหแล้วก็ดีเอ ดีเอ ถ้าได้แบงค์สักสองทีก็ดีเหมือนกันนะ <laughs> อ่ะปะได้สไปโนซอรัสแล้วนะครับที่ดีที่สุดคือ เจ ดับเบิลยู นี่แหละโอเค ปลดล็อกจริงๆของผมก็ปลดล็อกแล้วนะครับอย่างที่พูด อะไรเนี่ยนี่คืออะไรอ๋อ ต้องสอนสอนทำไมเนี่ยไม่ต้องสอนรู้แล้ว โอเคก็มีเด็กดื้ออีกแล้วนะโอเว่นไปจัดการ <laughs> ช่วงนี้ใช้โอเว่นอย่างเดียวเลยนะครับอืม อ่ะเช้าๆก็พอแค่นี้ก่อนก็แล้วกันอืมเอาง่ายๆสบายๆนะทุกคนก็ดูง่ายเด็กก็ดูง่ายผู้ใหญ่ก็ดูดี <laughs> เออ เออเอาประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับเพราะว่าไม่ต้องดูเดือดมากก็ได้นะเพราะว่าลีกไม่มีแล้วนะครับ ก็อีก วีคนานเลยอ่ะโอ้ลีกก็จะเริ่มวันนี้แหละ วันที่มีลีกจะเป็นวันที่ตีเอาดินเอแดงนะครับแล้วก็ ตีแย่งสัตว์น้ำนะครับ <laughs> นี่ผมจำได้เลยนะครับ นับที่มันวันอะไรวะ <laughs> อ่าวันนี้วันอังคาร วันอังคารนะ วันอังคารวันพุธ วันพฤหัส วันศุกร์ วันศุกร์ วันศุกร์สองทุ่มไอ้นี้ก็จะเปิดเป็นวันเสาร์ก็น่าจะเวลาเดิมนะครับคิดเอาไว้นะครับอืม นั่นแหละก็เวลาเดิมนั่นแหละแต่ว่าตัวอะไรก็ยังไม่รู้นะครับอ่ะพอดีฝ่าจากกันไปแค่นี้เพราะว่าผมก็สรุปลีกให้ฟังแล้วนะผมก็ได้อยู่แหลงทองนะได้การ์ดทองไปสองใบได้เทราโดดอนไปสองตัวนะครับอ่ะยังไงก็ใครได้ตัวอะไรก็ฝากคอมเมนต์ได้นะครับอ่าอยู่แรงไหนลีกไหนนะครับแล้วก็ชนะแพ้ยังไงรู้สึกยังไงได้การ์ดอะไรนะครับอ่ะส่วนตอนนี้ผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับ See you again ทุกคนนะครับเฮ้ยลืมฝากเลยฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กันด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะแล้วอย่าลืมอย่าพลาดนะครับฝากกดกระดิ่งด้วยอ่ะไปจริงละ See you again ทุกคนแฟนดายังเล่นอยู่ <laughs>